คือไอเทมนะครับทำไมนะ อันนี้คือไอเทมสวมใส่ของตัวละครนี้นะครับ ของตัวละครของคุณ พี ซี ตัวนี้นะครับ Blade ที่ใช้เอาลงแจเขียว สิบสี่ เวฟนะครับแต่ สิบสี่ เวฟต้องต้องมี สอง คนนะครับ สิบสอง เวฟนะครับได้นะครับ ก็ อ่าเรามาดูไอเทมสวมใส่กันนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมที่ดูคลิปนี้แบบ live stream ที่แบบมาทีหลังเนี่ยจะให้ย้อนมาดูตอนต้น stream นะครับ ซึ่งนี่ผมอัดคลิปแยกไว้แล้วด้วยนะครับ อ่ะหูนะครับเป็นหูมังกรนะครับเลเวลร้อยสามสิบนะครับ หูมังกร เอ่อดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดล้วนนะ สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า นะครับ อันนี้เป็น สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สิบ นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วคือ Chaos สิบ นะครับ เป็นหู Chaos สิบ นะครับ หัวนะครับเป็นหัวเลดนะครับ เลดสองรูเจาะคินะครับคราฟเป็นเลดนะครับ รวมแล้วเลดยี่สิบหกนะครับ คอนะครับเป็นคอบวกยี่สิบนะครับ เป็น Carnelian บวกยี่สิบ นะ charm นะครับเป็น charm amber บวกห้านะครับ มอไซค์เป็น พี ดับเบิลยู นะครับ amp หกคิหกนะครับ effector top สองข้างนะกำไลเจาะเกาะสองข้างนะครับผมคิเจ็ด amp สองแล้วก็คิห้า amp หนึ่ง attack เก้านะครับสร้อยนะครับเป็นสร้อยทองคิหก amp สี่นะครับแล้วก็ขนนกบวกสิบนะครับขนดำขนทองบวกสิบเอ็ดนะถ้าคุณเป็น Mithril Fighter นะครับเข็มขัดบวกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ talisman บวกสิบนะครับดาบบวกสิบเจ็ดกับบวกสิบแปดนะครับเป็น ดี วาย สี่ Extreme หนึ่งนะครับอันนี้ ดี วาย สี่ Extreme หนึ่งเหมือนกัน เสื้อนะครับเป็นเสื้อ Master นะครับซิกนะครับบวกสิบห้านะอ่าเป็น Master Max Rate หนึ่งลู amp สองลูนะครับผมแล้วก็มือก็เหมือนกันนะครับเป็น Master เช่นกันนะครับเท้าเป็นเท้า amp สามรูนะบวกยี่สิบนะครับ แหวนนะครับเป็นแหวน luck บวกสามนะครับแล้วก็แหวนคีบวกสองนะครับแล้วก็เป็น Trident กับ Tempest นะครับ costume นี้ครับใส่เป็น crit damage สิบสี่ rate สี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น crit damage เก้า attack เก้านะครับส่วนปีกเป็น damage reduction สามสิบนะครับ attack สี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่คิ้วสองชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม